ให้ครูมาสอนเต้น
ไม่เอา
เดี๋ยวต้อง ต้องรอกูบิ๊กมาลดทีใช่ป่ะ
ผมลดเยอะๆเลยอะเยอะลดเอาสบายเลยอ่ะ
อืม
ไม่อยากอันนี้ละ ร้องแล้วเดี๋ยวแบบ คือถ้าร้องเสียงสูงอ่ะ
ไปทรมานบนเวทีไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่ ผมกลัวอย่างคือแบบพอซ้อมเสียงสูงเรื่อยๆฮะ
ทำไงดี ที่ร้องได้แล้วลืมหมดแล้วอ่ะ
มันกลายเป็นแบบ
อืมไม่ลืมหรอก
มันกลายเป็นแบบ
คือมันเหมือนแบบหัดเร็วลืมเร็ว
เจ็บคอแล้วกังวลหมดเลย
อืม
ตอนมึงงัดก็ตอน มึงงัดมาปุ๊บโต๊ะก็เอ็มมาอย่างเงี้ยพอกลับไปก็คือแบบมันก็ลื่นพืดพืดไปเลย
คืออยู่ คืออยู่ได้แค่นี้ไงสมมติถ้าข้อพี่หักปุ๊บพี่ไปไหนไม่ได้แล้วจอดแล้ว
ด้วยความไม่พอไม่พอ เราเริ่มจากศูนย์ลงทุนด้วยความไม่พอไม่พอ ไม่ไม่พอ
จำมั่ม
ลงทุนด้วยความไม่ พอไม่ พอลาลาไม่ไม่พอ เป็นแฟนคนนี้ได้ดี เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน คลองคลองรักคลองรักมาทำลองรัก
เสร็จแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเดือนเจ็ดป่ะ
สิบเจ็ดเดือนเจ็ด
หมดวันนี้พอดีเลยกินได้ป่ะ
ใช่แล้ว กินได้ทั้งหมดวันนี้พอดีกินได้สีหน้าเคร่งเครียดกันหมดเลย
นี่ก็คง
มาเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกล่อม
พี่ฝ้ายอารมณ์ดีอยู่คนเดียวแหละ
บ้า อารมณ์ดีอะไรเนาะ
ดี
เชฟบ้าก็มีจุดหักเหของมันนะ ขอซ้อนหน่อย
ไม่เป็นไรแต่เพลงมันเข้ากับตัวฝ้ายอยู่แล้ว มือ
แต่เพลงนี้มันขำอ่ะ
เหมือนชม เอามาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
อะไรพี่นะ
พยายามเกาะแม่ไว้
ใครนั่งเนี่ยพี่
ไม่มีครับเชิญ ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของโอ้โหเช้าเอื้อนไม่ไปเลยเอาใหม่ดิ
อืม
อะไรอ่ะ เกลือกลัวจะสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออา
เพื่อนแปดชั้นเลย
พี่มิวร้องยาก ซึมซับ
หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน
เวลาเขาซ้อมเราก็ต้องไปด้วย
ไม่มีบัตรทอง รักษาโรครักในใจในใจสามสิบบาทไว้เก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ พออยู่ห่างไกล ฉันคอยเปลยเธอในฝัน ฝนตกทางนี้ จะหนาวถึงเธอไม่นั้น ห่วงใยจากใจของฉัน เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
พี่หญิงเอื้อนได้หมดแล้วอะ
จำมันเสียทิ้งน้อง
I want to go, but have time go.
I think I go
응,
uh no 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 to the here.
응,
I think I go
응,
not not here.
응, yeah, yeah.
Not here. ทึบทึบ It's a a
음, but but
small circle.
little bit, little bit go my side. Look, people, you look,
อื
you look here, side, my side, but side.
ม อ๋อ
Yeah, front
ต้อง go
many come side.
this here สวย
Yeah. You you think singer, you and stage front here.
It
You look cone and another cone. I I think
แฟนคลับ
yeah.
อันนี้ very very audience
Yeah. Think หนึ่งสองสามสี่ important หนึ่งสองสามสี่
อืม commentator
Yeah. Command center and people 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 here here 어디가 많지?
ฟืด
이쪽이 많지? 이쪽이 많은가?
이쪽이 와.
어. And but people people many many and many cone and some C หนึ่งสองสามสี่ people
저희가 선생님들 있는데 아니에요?
어 근데 일로 바뀌잖아. 저번에만 바뀌었나?
모르겠어.
I think uh I I may.
เคียงกายใครหลายคน กระทงอ้างว้างที่ลอยกับสายน้ำวน เมื่อความรักที่มืดมน หาคน ร่วมทางไม่มี
네, 네, 와. 어, backward. 이
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่สี่สี่ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้าย and stop สี่นี่ back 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 หนึ่งสองเอาเร็ว and seven eight หนึ่งสองสามสี่ห้าหก 아니야 한 번만 해보고요. 하 파트 삼 파트 삼 하, 호, 제, 배, หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
Name. Tone, tone, high, high. New tone, only, only new tone, rhythmic move, move your hand. Rhythmic move, only here, yeah. Yeah, only here, yeah. So
Relax, relax. ห้าหกเจ็ด
십,
내 마음을 눈뜨게
어.
난 너만 있으면 돼. 나를 봐. 이제 다른 누군 보지 마. 가끔 내가 싫기도 하고 아직 미덥지도 않겠지만 나도 날 알아가는 중인데
오.
조금 기다려줄 수 있니?
เนต look good.
เธอทางที่แสนไกล ที่เราต้องเจอเจอ เคยเคยไป เธอ ได้ไหม